สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสดวงรายสัปดาห์ วันที่ เก้า ถึง สิบหก เดือนตุลาเดือนพฤศจิกายน อ่ะ ความหมายไพ่ออกมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องระวังคือการเงิน การเงินหามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ หามาเท่าไหร่ก็หมด ลงทุนแล้วเจ๊ง ลงทุนแล้วล้มละลาย อย่าทำ อย่าลงทุน สัปดาห์นี้ถ้ายังไม่มั่นใจในตัวเอง ยังงง ยังสับสนกับชีวิต ยังคิดไม่ตก อย่าเพิ่งรีบร้อน ความหมายไพ่เนี่ย มันดูงงๆอ่ะ เอาไงอ่ะ ตัวเลือก เฮ้ย ตัวเลือกเยอะ ข้อเสนอเยอะ โอกาสเข้ามาหลายอย่างหลายทาง แต่ไม่กล้าเลือก ไม่กล้าตัดสินใจ เกิดความสับสนกังวลวุ่นวาย บางคนต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง สาวน้อยร้อยโปรเจกต์ อายุน้อยร้อยล้าน แต่จัดลำดับความสำคัญไม่ได้ สุดท้ายแทนที่จะทำแล้วรวยสรุปเจ๊งหมด เข้าใจคำนี้ใช่ไหม โลภ อันนั้นก็อยากจะทำ อันนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำ ทำเยอะ ทำแยะ แต่ไม่รวย ทำเยอะ ทำแยะ แต่ไม่รุ่ง ไม่ประสบความสำเร็จ สรุปเจ๊งหมด นี่คือคำแนะนำ แล้วไพ่ขึ้นแบบนี้ การลงทุนทุกกรณีมีความเสี่ยง บางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนแล้วได้ไม่คุ้มเสีย กลับมาพิจารณาตัวเองนะคะ หนึ่ง ระบบการจัดการต้องดีเป็นระบบมากกว่านี้ สอง จะเอาอะไรเอาสักอย่าง จะมาทำทุกอย่างเหรอ มันได้เหรอ มันทำทุกอย่างไม่ได้ เลือกเอา จะเอาอะไร จะทำอะไร เอาสักอย่างนะ แล้วไพ่ใบนี้ The Magic อะ สัญลักษณ์ของไพ่นักมายากล ผู้อย่างรู้ฟ้าดิน คนวันอาทิตย์เป็นคนเก่ง ไพ่ใบนี้ดาบเหรียญคทาถ้วยเนี่ย สติปัญญา ความรู้ความสามารถทักษะและพรสวรรค์ จริงๆไม่ต้องไปยึดถือกับใบประกาศนียบัตรหรือใบปริญญาจบหาอะไรมาก็ช่างมันเถอะ ใช้พรสวรรค์ในการทำมาหากิน ไพ่แบบนี้เป็นไพ่คนรอบรู้ จะไปเรียนดูดวง จะไปเรียนดูหมอไพ่ยิปซี เรียนลายมือ เรียนตัวเลข ขายวัตถุมงคลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะไพ่ใบนี้มันเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์เมจิกอะ สิ่งที่มันเป็นแบบพลังวิเศษ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเรียนจบมาไม่ตรงสาย เมื่อเรียนจบมาไม่ตรงสายนะอยากทำอะไร พรสวรรค์เบื้องบนให้มายังไง เปลี่ยนสายงาน เรียนสายใหม่ก็ได้เช่นกัน เลิกงง เลิกสับสน แล้วชีวิตจะมีตัวเลือกที่ดี ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรแน่นอน หรือยังไม่มั่นใจในอะไรสักอย่าง ไม่เชื่อเซนส์ ไม่เชื่อลางสังหรณ์อะไรก็รอดูก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าที่เก่าจะให้เราอยู่ขอเพิ่มเงินเดือนนะคะ ส่วนที่ใหม่ถ้าจะให้เราไปอ่ะ ข้อเสนอเรื่องการเงินจะต้องดีด้วย ส่วนเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ย อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ อย่ากู้หนี้ยืมสินมาลงทุน แล้วการลงทุนช่วงนี้มีความเสี่ยงอย่ารีบร้อน ที่เหลือคือการประหยัดนะคะ อะไรควรซื้อไม่ควรซื้ออะไรควรใช้ไม่ควรใช้ ใช้เท่าที่จำเป็น เงินหาง่าย วันอาทิตย์อ่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนหาง่าย ใช้ปากให้เป็นประโยชน์ ไพ่ใบนี้การพูด การเจรจา การเป็นโฆษก การเป็นพิธีกร การเป็นนักขายก็ได้เนี่ย หรือจะไปเรียนหมอดูอย่างที่บอกไง หาเงินง่าย แต่จัดลำดับความสำคัญไม่เป็น เงินเลยไม่เป็นระบบไง อีลุงตุงนางยุ่งเหยิงไปหมด บิลน่ะ จดเลยค่ะ เอากระดาษมาจด สามสิบเอ็ด วันน่ะ วันไหนจ่ายอะไรจะได้รู้ แล้วอะไรยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อ เสริมดวงการเงินช่วงนี้ดวงโชคลาภไม่มีเลยอ่ะ ทำบุญกับคนขอทาน คนเร่ร่อน คนจรจัด คนยากไร้ หรือใครจะร่วมสมทบทุนกับอาจารย์วันที่ สิบห้า อาจารย์จะไปทำบุญกับเด็กกำพร้าที่วัดดอนจันทร์ ตอนนี้ได้ร่วมบุญจาก เอฟ ซี ใน TikTok มาจำนวนหนึ่งละ ใครอยากเสริมดวงด้วยกันก็ตามนั้นนะคะ ตามจิตศรัทธา แต่ถ้าใครมีอะไรใกล้บ้านก็บริจาคเสื้อผ้าของใช้ของกินอะไรที่แบ่งปันได้ไม่จำเป็นต้องโอนเงินเสมอไปนะคะหรือเจอขอทาน เจอคนเร่ร่อนข้างทางซื้อข้าวให้เขากินสักกล่องนึงก็ถือว่าได้บุญแล้วนะ ส่วนวัตถุมงคลแนะนำเป็นสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจาย เน้นเรื่องของการเงินเน้นของโชคลาภอาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วยหนึ่งอันเอาไปจุดเลยค่ะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีแคปหน้าจอไว้เลย แต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางย้ำแค่นี้ ความรักถ้าไม่ใช่ก็จบแค่นั้นพอ คนหนึ่งเดินหนี คนหนึ่งเดินตาม ถามใจตัวเองดู เอายังไง เพราะบางทีอ่ะ จะเลิกไม่เลิก จะเลิกไม่เลิก ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ เสียดายเวลาชีวิต ถ้าถือคติคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกอ่ะ ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเห็นไหม ไพ่ใบเนี้ย คู่บุญคู่วาสนาก็ได้ คู่เวรคู่กรรมก็ได้ ถ้าอยู่กันแล้วมีความสุขก็เป็นคู่บุญ อยู่กันไม่มีความสุขกันนี่ คู่เวรคู่กรรม อยู่แล้วล้างแล้วผลาญซึ่งกันและกันก็ดูเอา เงินนะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ รักกินไม่ได้ แต่เงินเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่อยู่รอดนะคะ สำหรับคนที่ยังโสด ยังโสดมีคนเก่าๆกลับมาวนเวียน แต่อาจจะมีตัวเลือกใหม่ หรือมีช้อยส์ มีข้อเปรียบเทียบอาจารย์จะเตือนเรื่องของภาพลวงตา ดีไม่ดีดูกันยาวๆ เพราะไม่เชิงว่าจะถูกหลอกหรอก แต่เราคิดว่าเขาดีไง แต่บางทีรู้จักกันไปนานๆ ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นก็ได้ ต้องระวัง แล้วเรื่องผีเรื่องสิ่งลี้ลับช่วงนี้เด่น มีโอกาสเห็นผี ฝันแปลกๆ ฝันกลางวัน หรือเห็นอะไรไม่รู้อะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ เหมือนบางทีเหมือนเป็นภาพลวงตาก็ได้เหมือนกัน ขอโชคขอลาภขอจากผีเลยค่ะ เลขเด่นเลขมงคลคือหนึ่ง เจ็ด ห้า ย้ำทำบุญกับคนที่เขายากไร้ เป็นการแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์เสริมดวง สุขภาพหนึ่งปัญหาสายตา สอง ระบบทางเดินหายใจจะเหนื่อยง่ายจะหอบนะ ต้องระวัง แล้วก็ข้อที่สาม ระวังเรื่องของขาเข่าและเท้าของตัวเองจะเจ็บ สาม อย่างนะคะ จัดลำดับความสำคัญของชีวิตดีๆ ไม่ชัวร์ อย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนสรุป อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ พิจารณาให้รอบคอบก่อน แล้วจะเอายังไง เลือกเอาตัดสินใจเอา คิดไม่ได้ อยากให้อาจารย์ช่วยเปิดไพ่ให้ อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซี เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีค่ะ